รีวิวร้านป้านางตำระเบิดที่ถูกและอร่อยมากๆค่ะพิกัดบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็อบอุ่นและเป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ เมนูแรกก็มาแล้วนะคะ กับส้มตำทะเลราคา 40 บาทได้หมึกกุ้งเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยคอหมูย่างแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ทุกคนน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ แล้วก็เป็นตำไทยค่ะ ตัวนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ 30 บาทเองนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นอ่อมหมูเข้มข้นไม่ห่วงเครื่องค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากฟินสุดๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับลาบก้อยสุกนะคะ อันนี้อร่อยมากทุกคนทำให้นัดนึกถึงที่บ้านเลยนะคะ ป้าใจดีเอาหน่อไม้ต้มมาให้กินฟรีนะคะ และยังไม่พอให้เอากลับบ้านไปกินที่บ้านด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่คือผลงานชิ้นเอกของเราเลยนะคะ ทุกคน ถึงเวลาจ่ายตังค่ะนัดก็แอบสั่งกลับบ้านอีก 2 เมนูกันค่ะ ยังไงก็ฝากร้านป้าด้วยนะคะ ฝากมาอุดหนุนแกด้วยนะคะ ร้านป้านางตำระเบิดอยู่